โอเค
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruEak Channel นะครับ นะบรรยากาศตอนนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับระหว่างชั้นป .5 แล้วก็ป .6 นะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับป .5 นำไปแล้วนะครับ ในสกอร์ที่1-0นะครับ
เดี๋ยวไปฟังกันต่อ
ป .6 ฝั่งซ้ายบุกไปด้านขวานะครับป .5 ด้านขวาบุกไปด้านซ้ายนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ3คนถ้วน
อันนี้เมื่อกี้
เอามาโกง1คนอ้าว4คนนะครับ อันเนี้ยนี่ท่านผู้ชมอันเนี้ย
เชื่อไหม ฮะ
อ้าวป .6 ตอนนี้ลุยหนัก
บอสูสี บอสูสีอย่างเขาขางที่โป้
แค่ดีนะ
มันหาอีมุกไม่หา
โอ้ค่ะพวกอาจจะมาอีก8 คน
สามขึ้น
ป .5 ได้บอลเตะออกมา โดย ผู้ใดวะ ผู้ใดน่ะเสียสิบสอง
แก้มค่ะน้องแก้ม
น้องแก้ม
น้องจิมค่ะน้องจิม
อ้าวติด10 ล้อ10 ล้อ10 ล้อเลี้ยงส่งมาหามาร์คมาร์คว่าไงมาร์คทำท่ากองจ้องกองจ้องไม่ใช่ ยังตามเอาบอลได้เอามาร์คหักหลบซ้ายหักหลบขวาหักหลบตัวเองไปแล้วส่งหาอ้วนอ้วนมาหาปีโป้ปีโป้หามาร์คมาร์คมาร์คเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาติด จีน โดนแสนสวยของเรา ออกข้างนะฮะ
เล่นเลย
จะได้ทุ่มเข้าไปโดยเจ้า10 ล้อ10 ล้อทุ่มให้กล้องให้รวยกล้องให้รวยว่าไง เหมือนจะเตะฝั่งตัวเองไม่ใช่ส่งมาเปิดไปให้อ้วนฝั่งนั้นอ้วนฝั่งนั้นจับบอลได้ ล็อกล็อกล็อกหลบหลบไม่พ้นเจ้าไตเติ้ลเจ้าไตเติ้ลสกิดขึ้นมานิดนึงเปิดขึ้นมาโดนกองหน้าหลุยหลุยหลุยมิเกลยิงสิครับมิเกลยิงยิงอ้าวยังไม่พ้น10 ล้อ10 ล้อเปิดขึ้นไปอย่างรุนแรงซะเหลือเกินไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับตอนนี้มั่วซั่วกันหมดแล้ว เอาสาดขึ้นมาโดยเจ้า
หลังเข้า
ต้นกล้านะครับ อ้าวส่งหามิเกลมิเกลโดน จีนหลบไม่ออกกรรมการไม่เป่าไม่ออกยังไม่ออกนี่ อย่างวะ
ลงไปตอนไหนวะ
ทุ่มโดยเจ้ามาร์คมาร์คทุ่มให้อะไรก็ไม่รู้ กล้องไม่ใช่เว้ย มันหลายคนนะอ้าวเตะหลุยไปแล้วนะอ้าวกล้องได้บอลเตะไป โดนกระปูน้อย กระปูน้อยได้บอล ทำยังไงเตะมาข้างขวาโดนปีโป้ปีโป้จะยิงเลยไหมปีโป้ยิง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 เลยไหมยิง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 เลยไหมยิงยิงสวบสวบสู้ ไม่สวบนะครับสอด เพราะว่า
ครูคะสกอร์เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คะ
ตะข่ายขาดมันบ่สวบมันสุดไปเลย
1-0 เหรอ1-1 โมเมนต์บ่
หนึ่งเท่า
1เท่าเท่าแล้ว
โอ้ยกสิว่าหนึ่งเท่าเลย
สกอร์อยู่ที่ 1-1นะครับป.6 นำก้น ไม่ใช่นำก้น
เดี๋ยวมันเข้ากล่องแล้วจ้ะ
ตีเสมอได้นะครับ 1-1
ไปฟังเอาไง
อยู่ตามเหี้ย
โอ้หลายคนแหง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีกล่องอยู่
จะได้เคลียร์โดยป.5 โดยไม่มีป.5 เลย ไม่มีป.5 อยู่ตรงฟุตบอลเลย
บอกไม่นำมึงถือข่าวนี้แล้วมึงถือข่าวใคร
ใจเติ้ลเดินเข้ามาเป็นผู้กล้าตาย เตะมาให้
อย่าเฮ็ด
บ่เจ็บดอก
ไผ่บุนี่
ขาสูงอยู่
อ้าวกรรมการให้ฟาวนะครับหำแปด เจ้ามาร์กนะฮะอุตส่าห์แสงเกงขายาวมานะครับ
ยกเท้าสูงนะ
อ๋อยกเท้าสูงนะครับขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ลำผิดเล็กน้อยนะครับ อ้าวเจ้าไตเติ้ลจะได้เปิดขึ้นมา
เตะโดนเหลืองนะเตะโดนเหลืองนะ
โดนเหลืองนะครับปาขี้ใส่กันนะครับ
ยิงเลย
เจ้ากล้องนะครับเฮ้ย10 หลา10 หลา โอ้โหเต้นกลางๆคือกบเลยนะครับเจ้ากล้องเมื่อกี้ไม่โดน อ้าวปล่อยออกเลยนะ
เดี๋ยวครูเล่นช่วยป.5 ด้วยเนี่ย เดี๋ยวครูเล่นช่วยป .5 ด้วย
กองเชียร์ เชียร์ปอไหนครับ
เฮ้ยอะไร
เชียร์
เฮ้ยเราคือบ่บอกละเราก็
เชียร์ปอไหน
จับข้างได้กัน
ฮะมาร์คมาให้เล่น
เอาไปนั่งบอกเงิน
หายกัน
นี่คือสาวสวยนะครับแห่งห้องป.6 นะครับเชียร์ห้องป .6 นะฮะ
เป็นแล้วมึงคือบ่บอกว่าเพิ่นหันมา
หายไหม
แต่ว่าเวลาป .5 ได้บอลกรีดการ์ดสุดแต่ว่าเชียร์ป.6
กูทิว
นะแต่กรีดให้ป.5 เอาเจ้าปีโป้ได้บอลปีโป้ป.6 นะครับแสงเกงลายดอกนะครับสีฟ้า
โอ้ย
ครับหัว
ไข่มุกรับบอลได้ เปิดออกไปสวยๆหมุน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 ออกไหมออกไหม เสร็จไตเติ้ลออกเป็นที่เรียบร้อย
บอกที่รอเขียนเลยอ่ะ มันบ่ได้เล่นโดน บอกที่รอไอ้ด่าเขียนเลยอ่ะ
ใช่บ่พี่เหรอ
นั่นดิใช่ปะ
มีหน้าที่รอง
มิเก
มันไป
แชมป์เนาะ
ลจะได้ทุ่ม
ยืนอยู่หนากูไม่ได้สิ
มิเกลทุ่มให้ใครมิเกลทุ่มให้ใคร1 2 3ทุ่มให้เขาเลยว่าแล้ว
กูบ่ได้ถือเด้สิบหล่อ
โดนเจ้า 10 ล้อนะ
สิบล้อใครบ่เปิดบอลดีบ่
บ้างอยู่ข้างหน้าเราดิ ไป อยู่อย่างเงี้ยดิอยู่ข้างหน้าเขาอ่ะ เมื่อกี้อยู่เอียงๆอ่ะเขาก็ออกขวาดิ บังให้หมดดิ อย่างน้อยมันโดนหน้าอกหน้าแข้งเราอ่ะ
บังสิบังสิเป็นอิสลามเป็นบังสิ
โดนแก้ม
กิมจะสู้นะกิม
ไปแก้มสีส้มๆแก้มสีส้มๆไม่โดนโดนเจ้าจีนจีน สกัดซ้ายสกัดขวาโดนอาหายผู้ดีดท่าสวยเอากวนโอ้ไม่โดน
เดี๋ยวสามคนสามคนนั่นบอกกองน้ำ
เอาสามสี่คนโดนโอ้แบ็ค
เด้
10 คนโอ้โห เอาหลุดถึงปีโป้
มีใครเห็นไหมครับเมื่อกี้
ปีโป้จะรอด
มึงมีมึงเห็นมันบ่
ไม่เข้านะครับ สุยหน้าประตูไป
มึงเห็นมันกองเต้นมาประมาณอ่ะ
เป็นที่น่าเสียดาย
มันเตะดับบอกว่าแล้วบอกว่ากระเตะบอลถึงลูกบอล พวกกองเตะได้ว่าแล้วว่ากองเตะมาถือบอล
เอาอีหยังสมมันคือยันหัว
ถ้าถึงก็ลงไปกันทลารม
ลงไปให้ยังเนี่ย3-4 คนลงไปให้ยังเนี่ย
อีสแตมอีป้าเพื่อนเตะบอลอยู่
เอาไปกันทลารมแล้วจะมีรถไป
โดนบอลหรือยัง
รถรับที่หน้าบ้านเลย
ไม่ค่ะรถไถ
ปันดาวยังไม่โดนเลย
ขี่รถไถไปก็ได้ค่ะใกล้ๆค่ะ
สแตมโซ่นะ ปัดดาวลงไปยางงามๆสิคะ
มีเล่นด้วยนะเดี๋ยวนี้มีเล่นด้วยนะ
บ่ให้เล่นน้ำดอก
เขา
โอ้เรามีผู้ที่ใต้แล้วกู เล่นบ่อ้วน เล่นได้แต่อยู่ห่างป.6
หมอได้ไหนเราคนหลายคนหลายมั่วแล้วนี่
เล่นได้ก็ได้ตัว
เราก็
เออยางออกอยู่นี่ละ
ตกใจเบิด
ก็ปวดแขนใช่ปะ
นี่
บ่ได้ก็ปวด
แสดงว่าคุณแม่ต้องมาส่งอยู่เนี่ยหน้าโรงเรียน
ไม่ค่ะ
กองเชียร์ป
ต้องมีรถถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
.5 มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ป.4 ค่ะ ไม่รู้ค่ะแต่ขึ้นรถอยู่แค่ไกลๆเอง
ก็ป .4 ไงมาเชียร์ป .5 ไง
รถออกเนี่ยรถอ่ะจะมันรับหาช่อง
ขอบคุณท่านผู้ชม 200,000 คนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดของเราตอนนี้นะครับ
อยู่โรงเรียนไหน
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดฮะกดหามกดทุกอย่างกดทุกแนว
อยู่โรงเรียนไหน
ไปเลย
เรากูละวิ่ง
อย่าเฮ็ด
กองเชียร์หน้าเดิมนี้หน้าไม่เปลี่ยนไป
เจ็บ
อย่าเอามือของกล่องไป
มาดูเกมกันต่อนะครับจะได้ทุ่มโดยเจ้าไตเติ้ลไตเติ้ลทุ่มมาหา10 ล้อ
กูบอกว่า
10 ล้อเป็นป
เบี้ยอย่าเห็ดบ่แม่นปินอย่าเห็ด
.6 แต่ป .5 ทุ่มมาให้ แต่ก็ไม่เป็นไรปีโป้ได้บอลปีโป้ได้บอลทำยังไงเข้าไปเลย ชนคานได้2 แต้ม
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหม ก็ถึงไม่ให้ผู้หญิงลงไงมัน บอลมันขาดเลยทีนี้ไม่สนุกเลยป.5ไม่ได้บุกเลย
มันหลายแล้วไม่ต้องลงดอก
มันหลายแล้วบ่ต้องร้องดอก
โปหกยิงเอายิงเอาเนี่ยไม่สูสี ไป
พี่ลงได้แต่สมบูรณ์หามลง มาให้ลงมันใส่
เอาส่งตัวจริงลงแล้วนะครับหลังจากที่ให้ตัวสำรองลงไปเล่นอย่าง8 นาทีกว่าๆนะครับ เปิดขึ้นมาโดย
เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
อย่าห้องมันถ่ายคลิปอยู่
อ้าวกาฟิลลงไปได้บอลเลยนะครับได้บอลเลยเลี้ยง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 จนโต เอาใครได้บอลไม่รู้หมุนแอมแฮปหมุนแอมแฮป
ดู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 หุ่นว่ายเนาะ
อ้าวอ้าวทีก้าทีก้าอ้ายไว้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  อ้าวกาฟิลได้บอลอ้าวอ้าวหลุยสุดมาส่งมาหา ส่งไปไป
ให้สัญชาตญาณกองหน้าหน่อยสิเว้ย พี่แก้ว แต่ยิงแต่ยิงขนาดนี้น่ะ ไม่เคยเห็นอลันเชียเรอร์เล่นเหรอ
เกิดไม่ทัน
นิวคาสเซิล
เปิดขึ้นมาแล้วเจ้า10 ล้อเรียนคุลุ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 มาใกล้ๆมาใกล้ๆสุยข้างๆกำมาโกงไปแล้ว
เสียง
ขอบคุณท่านผู้ชม100,000 คนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทุ่มไปแล้วโดนมือเล็กน้อยแต่กรรมการไม่ว่า
แค่ที่บ่มีเล็บ
อ้าวว่าแล้วนะครับกรรมการช้าเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ จะได้เปิดโดยคือเจ้ามาร์คเตะด้วยซ้ายขึ้นไปโดนใครไหมโดยเสื้อสีส้มโดยเจ้าแก้ม
กูอยากให้น้องสมบูรณ์เลยแต่คู่ขามันบ่สูสี
โดน
เอาลงไปกัน
ใครวะกล้องแย่งบอลเลยครับไตเติ้ลทีก้าได้บอลมาหามาริสาเตะบอลไปชนลี่ว่าไงชนลี่หลุดมาแล้วติดเจ้า
กะแลนออกสนามอยู่
พลิก
อ้าวมิเกลกองหน้าสัญชาตญาณกองหน้าไปแล้ว
แตะหนึ่งยิง
แตะ1แตะ2แตะ3แตะ4แตะ5
เอาเปลี่ยนมือกูอีกเหรอติ
ไปแล้วเจ้าปีโป้อีกแล้วยิงอีกแล้วยิงอีกไหมยิงอีกไหมปีโป้
ต้นกล้านะครับ
ไม่พ้นกองหลังของเราเอ้ากลับมายิงได้เหมือนเดิม
ไม่แน่นดากมันยังในลำจริง
โมเมน
อย่างเล่นต่อเล่นต่อ
กูเห็นตอนมันเสีย จะเคยนั่งเลย
อะไร
ผมก็เล่น
บ่ได้ครูเอาลงไปกับลงสนามซื่อๆมันเต็มแล้ว
ตัวจริงอีกคนนะครับเจ้าสมบูรณ์นะครับอยากลงมากนะครับตอนนี้หือรือตอนนี้อีกสักพักจะนอนเกียกขี้ดินแล้ว
ไปไปพลิกไปพลิก
มาแล้วเจ้าไตเติ้ลสะกิดนิดหน่อยออกหลังเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าสิบล้อมารับโกเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ให้ตัวจริงไป ไข่มุกนะครับไปรับบอลอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมาโดยเจ้าสิบล้อมาเจ้าปีโป้ได้บอล
มีเงินก็ลงเดียวน้องเขาเดือพันกันเลย
ปีโป้กางเกงลายดอกปีโป้ลายดอกปีโป้ลายดอก
มีเงินก็ลงเดียว
ได้บอลปีโป้ลายดอก หลุดไปแล้วปีโป้ลายดอกว่าไงลายดอกเหลืองหลบไปแล้วปีโป้ลายดอก นะครับหลุดไปแล้วหลุดอีกแล้วไม่พ้นต้นกล้านะครับ
ได้จะบอกว่า
โดดโยมเลย
เล่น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 
ยังกรรมการยังไม่เป่ายังได้เปรียบนะครับ
บอมก็
เจ้า
ตีบักกาให้เดียวปิ้วเลยเฮีย
กาฟิ วล็อกหลบซ้ายไปอีกไม่พ้นเจ้ากล้องให้รวยนะครับให้รวยโดยเจ้าปีโป้ ลายดอกปีโป้ลายดอกไป ส่งไปหาสแตม
หนึ่งเท่า
ทุกคนเห็นสแตมไหมคะ
ใช่ค่ะหนูไม่เห็นค่ะ
แต่หนูไม่เห็นค่ะ
แต่เราไปเห็นอีเกนนี่แตงแห่ง
เออทำให้บ่เห็นแก้ม
ไปตัดกัน
มีใครเห็นมาริสาบอ เสือสีอันนั้นนะ
งูว่าไปหาอย่างสุด อีชน
เออมันคืออีหลีคืออีซอนคนเดียว
พลิก
มิเกลสัญชาตองนะ
ทำไมไม่ยิงเลย
ส่งหาใครล็อกลบมามิเกลล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลัง มาทำอะไรยิงไกล โอ้โห ได้ซ้ำโดยเจ้าปีโป้ลายดอกนะครับ
มิเกล เฮ้ยสแกนดิ จับบอลปุ๊บรู้ผู้สาประตูอยู่นี่จับปั๊บก็ยิงชิป
โอ้โหดูโค้ชติวเข้มครับ
แสบเด้
เตะเบาๆแล้วหาไม่เจอนะครับ
จับบอลปุ๊บต้องรู้ว่า
เอามาเก็บแน่
เบิดแล้ว
เพื่อนอยู่ไหนคู่ต่อสู้อยู่ไหน
โอ้ ย ตีหยังดอก
กองเชียร์นะฮะกองเชียร์ที่ฉีดวัคซีนเมื่อกี้นะฮะ
ยา นั่นวิโย
เมื่อกี้ร้องไห้ร้องห่มกันอยู่นะครับ
นี่เหรอ
ว้า
ตรงนี้นะครับ
นี่เหรอ
ตีนเฮ้ย
ฉีดวัคซีน
มันน้ำมันก็บ่เจ็บ
อืม
ตัวใหญ่
อยากเล่น
พ่อกูสูดกับบ่เจ็บ
โอ้หน้าหนาวแล้วแสบตาเลย
สู้ตอนไหนวะ
ตามัน
เพิ่งเมื่อกี้ เล่นน้
มึงสู้ขาค่ะยังว่าเต็ม ตอนมาซื้อกูไปยังสิบ่หู
เต็มกู
เอาละฮะเลี้ยงขึ้นมาโดยเจ้า
ยาเบา
กาฟิลโดนสกัดโดยเจ้า
ยาเบา
วานะครับ
ถ่ายคลิปอยู่ บ่มีมารยาท
เนี่ยมันจะฟ้องเงียบคักล่ะ
บ่มีมารยาทเลย เศร้าแล้ว
เล่นหนาวถึงที่หน้าแค่นั้นแหละ
อ้าว
ใช่บอกว่าเศร้า
อ้าว
ใช่ว่าเศร้า
อาทิตย์ละ5 6 ดาว
เพื่อเศร้าจังว่าเจ๊
กูสิตบเลย
มาทำไมออกมาทำไม
อ้าวทุ่มมาโดยเจ้ากาฟิล ทุ่มมาไตเติ้ลได้บอลไตเติ้ลเตะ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 มาอีกแล้วกล้องว่างว่าไงกล้องมาหามาร์คเตะไปสกัดไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ยกขาสูงเกินไปโดนใครเหลือกุมตรงนั้น
เตะใคร
ใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ซูมดูชัดๆซูมดูชัดๆ
ไอ้แต่ว่าใครเตะของแท้
อ๋อไม่ใช่นะครับ
แต่พันใครเตะ
โดน ขาหนีบเล็กน้อยนะฮะไม่ใช่ตรงนั้นนะฮะ ท่านผู้ชมเสียววาบๆเลยนะครับ เตะไกล เอา ปีโป้ลายดอกนะครับเตะเข้าไปเป็นลูกที่สองนะครับทำให้
มีเงินมาหน่อยเขาเดิมพันกัน
ป .6 นะครับนำด้วยสกอร์2-0นะครับโดยเจ้าปีโป้ลายดอกทั้งสองลูก จริงๆไม่ใช่ลายดอกนะแต่พูดให้มันเท่เฉยๆนะ
คนละ 20บาทไหน
เอาจะเรียก
กางเกงเขาไม่ได้ลายดอกนะ
แบ่งน้ำไหนเสียอยู่นั่น
อ้าว
บอกพี่ปอมึงมาแบ่ง
ป .5 จะได้เคลียร์นะครับโดยเจ้ากาฟิลส่งไปหลังๆโดนเจ้าไตเติ้ลว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลัง
20 บาทหาเงิน สนามอะไรคนละบาท
เตะออกซ้ำ
บางก็สติผู้ใดขาดเทิงค่ะ เทขาด
ผู้ขานักกีฬาใส่อารมณ์ใบแดงผู้ขา
เทขาด ไอ้ว่าจังหวะนี้ว่าจังไหน มันทิ้งเราเป็นมันเลย
อ้าวตอนนี้ได้เวลาเที่ยงตรงนะครับน่าจะถึงเวลากินข้าวแล้วอีกไม่นานก็น่าจะหมดเวลานะครับ โอเคนะครับสำหรับ อ้าว กล้องให้รวยว่าไงเมื่อกี้ยังเจ็บ ไม่เจ็บขาอยู่เลยไม่พ้นนะครับเพราะอาการเจ็บขาอ้าวสแตมล็อกให้มิเกลล็อกซ้ายล็อกขวา
พลิกไป เดียว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับสกอร์น่าจะหยุดอยู่ที่ อ้าวไม่โดนไม่เกมต่อเนื่องครับอยู่ที่
สองต่อ
ไม่ขึ้นมาแล้วน่าจะ2-1นะครับ เอา3ไหม3ไหมอ้วนว่าไง โอ้ยอ้วนยิงไปแล้ว3-1นะครับโอเคนะครับ น่าจะจบ กรรมกงเป่าหมดเวลาแล้วนะครับ
กินข้าว
นะครับด้วยสกอร์ 3-1นะครับป.6 ชนะป.5 ไปด้วยสกอร์3-1 3-1 และก็3-1นะครับ
อยากได้นะมาเงินน่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใส่รองเท้าก่อน
ผมชื่อเสียวะ
สวัสดีครับ จบไลฟ์
เมื่อไหร่สด อย่าออกไล่คนดังด้วยอ่ะ เดี๋ยวมันนึงจะไปก่อน ผมชื่อมาที่มาว่ามีไปแล้วทิ้งไปแล้ว
โอ้40 ปี2เต่าดิ